อัน ถ้าเราไม่ตกน้ำนะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังนั่งเรืออยู่ครับ นู่นเรือฉุกเฉินเต็มเลย
อ๋อเรือฉุกเฉินเหรอครับ
นี่เรือฉุกเฉิน
อือฮึ
พอดีเรือลำนู้นมัน
ให้กล้องหน่อยครับ โอ้โหไปแล้วครับ กัปตันเรือจะไปแล้วเหรอครับ อือหือ
กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่ เรือ เรื่องตายแล้วนะ เรื่องถึง ทานข้าวทานข้าว ก็
นี่ไงตรงนี้ก็มีเนี่ยลูก
ไปตรงนู้นดีกว่า
โอ้ไปตรงนู้นเลยเหรอดูทางนี้ดิลูก
โอ้ย
ไปตรงนู้นบ้างดีกว่า นี่ดีกว่าตรงนี้ยังไม่ได้กิน
อืม
ไก่ก่อน
เดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อครับ
ก็ถูกไปดูพาไปดูอะไรครับ ทำอะไร
ขุดหลุมอะไรไม่รู้อะ ว่าตอนนั้นมันนอนหลับ โอ้ขุดอะไรอยู่ลูก
มันคือตุ๊กตา มันกินอะไรอยู่อ่ะ
เป็นถอยมัน เอาไม่เหลือสองตัวเองล่ะ
หืม
มีสามตัวไม่ใช่เหรอ
อืม แค่เสียงคือ
อืม
แป๊บนึงนะ มันน่า รัก
อ่ะ มันจับได้ มันกินแล้วจะเป็นปล่อยอ่ะปล่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอ้า ไม่โยนที่จับแล้วพอเขากินเข้าในปากมันก็ปล่อยเลย
อุ้ยลิ้น
นี่อ่ะถือ
ผมหน้ามาตลกจัง
เห็นหน้ามาตลกเหรอ อ่ะให้ครับลูก
ปล่อยนะโอเค
โอ้ เอาหยิบใหม่หยิบใหม่อ่ะพอมันกินแล้วเป็น ให้มันกินก่อนให้มัน อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอให้มันกินให้เสร็จก่อน
เอา
นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ อ่ะโอเคอันนี้ตัวเนี้ยตัวเนี้ย ให้เลยเข้าไปใกล้นิดนึง โอเค
อะไรนี้ ไม่เคยมา นี่น้ำตก
หันมาทางนี้สิลูก
อู้
อาจจะแปลแนะนำสิ
มีสีอะไรกับสีอะไรครับเนี่ย
มีไว้กับ ขาวกับ ทอง
สวยไหมม้าสวยไหม
สวยครับ
เอาตรงไหน
ทางเยอะดี
ตรงนี้แหละเนี่ยเห็นวิวข้างหลังสวย
มองเยอะดี
อ้าวฝั่งจะดีเอาตรงนั้นเหรอโอ้ข้างหลังเห็นแม่น้ำด้วยอ่ะ หันหน้าหาพ่อ
ทางโน้นป่ะ
ก็ตรงนี้แหละ
ตรงนี้ดีกว่า ทางเยอะ ยังไม่เคยไปนู้นเลย นู่น อาจารย์ก็ จับลงไปแล้วนี่
ตอนนี้ไปมาทำอะไรอยู่ครับเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมกำลังว่า ปลาที่แม่
เออ โอเค
แล้วแฟนให้อาหารปลาเสร็จแฟนต้องเอาถุงไปไหนครับ
ทิ้งตรงนู้น
ถังขยะใช่ไหมครับโอเคเก่งมากครับ
ไปกันเลย ข้างไหนวะ
โอ้
กวางเรนเดียร์มั้ง
กวางเรนเดียร์ครับ
ไง เฮ้ย ทำไมเลยข้างๆก็
เขาสวยเชียวอ่ะเขาอ่ะมันเอามาใหม่อ่ะ
ตรงนี้คืออะไรที่มันเปิดอ่ะ ตรงนี้
ไหน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ตรงเปิดเปิด
เนี่ย
ที่อ๋อมันนอนไงตรงสะโพกมันไงครับ
เนี่ย อะไร
เมื่อกี้มันนอนข้างๆอ่ะมันก็เลยเลอะ โอ้แน่เลย ว้าว
อืม
สวยไหม เขาสวยมากเลยแล้วลูก อืม โอ้เขาสวยมากเลย
โอ้เธอก็สวยอ่ะ จิ้มแล้ว
ครับแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ดมือ
เดี๋ยวดูที่ไปเล่นเป็นไหม ไม่มีใครแกว่งอ่ะอ้าวโยกหน่อยโยกโยก แฟนเอาเท้าแกว่งด้วย